ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ คลิปนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะพาย้อนกลับไปเมื่อ trailer ที่เขาออกเมื่อกี่เดือนก็ไม่รู้นะฮะ น่าจะประมาณเดือนกว่าๆแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวจะพาย้อนกลับไปนะครับนะมันก็คือ trailer เนี่ยมันจะมีตัวที่เออเขาได้ปล่อยออกมานะฮะ จะมีตัวที่ออกมาแล้วก็คือในส่วนของผีเบลอย่างเงี้ย ผีคนคุก ผีพายนะครับ ในฝั่งของ specter นะ หรือฝั่งผีนั่นแหละนะครับที่เขาได้ทำการปล่อยออกมานะครับ มันอยู่ใน trailer หมดเลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวใน trailer นี่แหละนะที่น่าจะออกมานะครับอ่าอย่างผีพายเงี้ย ผีพายอันนี้คือออกมาเลยนะครับเป็น trailer เมื่อน่าจะเดือนที่แล้วไหมนะใช่ประมาณเดือนกว่าๆหรือเปล่าเนี่ย ประมาณนั้นแหละนะก็เป็นตัวที่ออกมาเลยนะฮะอยู่ในเกมเลยนะฮะผีคนคุกอ่าแล้วก็จะมีผีรู้สึกจะเป็นผีญี่ปุ่นไม่แน่ใจนะเป็นผีศาลเจ้าหรืออะไรทักอย่างนี่แหละ แต่น่าจะเป็นผีญี่ปุ่นแหละนะ เป็นผีในฝั่งญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับ ประมาณนั้นอ่ะก็จะประมาณนี้นะสำหรับผีญี่ปุ่นนะครับนะอาจจะใช่นะ ผมว่าใช่แหละ ให้เดาก็น่าจะใช่แหละนะ ก็ประมาณนี้ฮะอ่ามันจะมีผีหรือ specter เนี่ยห้าตัวใน trailer นี้เลยนะครับอ่าตัวแรกอ่าสามตัวแรกออกมาแล้วนะครับนั่นก็คือผีเบล ผีคนคุกนะฮะแล้วก็ผีพายนะฮะสามตัวนี้ออกมาแล้วอ่าแล้วก็อยู่ใน trailer นี้ด้วยนะครับผมคาดว่าอีกสองตัวเนี่ย ทั้งหมดมันจะมีห้าตัวนะครับที่ผมเห็นนะ อีกสองตัวเนี่ย ก็น่าจะเป็นผีญี่ปุ่นนะครับอีผีน่าจะเป็นผีญี่ปุ่นนะ <laughs> ผมไม่แน่ใจนะใครรู้ก็นะเออน่าจะเป็นนั่นแหละฮะตามนั้นอีกตัวนึงก็จะเป็นผีชุดแต่งงานนะน่าจะเป็นผีชุดชุดแต่งงานนั่นแหละนะฮะก็ประมาณนี้นะครับที่น่าจะออกมาในอนาคตไม่ไกลแล้วแหละน่าจะน่าจะใกล้ออกไม่ไกลนะแต่ช่วงนี้เขาเพิ่งอัพเออเขาเพิ่งเอาตัวผีพายน้ำเข้ามานะเขาเพิ่งเอามานะน่าจะอีกสัก ก็น่าจะออกมาแน่ๆแหละนะน่าจะออกมาแน่ๆนะเพราะมันอยู่ใน trailer ได้ไงนะไอตัวที่อยู่ใน trailer เนี่ยส่วนใหญ่มันจะออกมาแล้วนะผู้หญิงคนนั้นเอ่อที่ถือกล้องนี่ก็น่าจะเป็นยูริหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่เขาถือกล้องแต่ผมสั้นนะอันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่ยูริหรือเปล่านะแต่มันมันมันไม่คล้ายเลยที่ที่เขาเอาเข้าอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยเป็น trailer ที่อยู่ในเกมเลยนะครับเวลาเข้าเกมก็จะเห็นเลยนะครับก็ไม่ใช่ว่า trailer หรอกนะฮะก็จะมีฉากตอนเข้าเกมนั่นแหละประมาณนั้นนะก็จะมีตัวละครบางตัวที่เราไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไรนะผมก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าการันตีเท่าไหร่นะ <laughs> โอเคนะมันจะมีฉากไอ้คนขับรถเมล์เนี่ยนะเออแล้วก็ฉากที่รถเมล์เนี่ยตกลงตกข้างสะพานนี่ก็จะมีเห็นหน้ากันเลยนะว่าตัวละครที่ไม่คุ้นหน้าเนี่ย ที่อาจจะเข้ามาในอนาคตก็ได้นะ อ่าแต่อันนี้อันนี้น่าจะเป็นยูรินะไอชุดแบบนี้นะเพราะว่ามันจะมีเนื้อเรื่องที่ยูรินั้นนี่คือรถเมย์อยู่นะอ่านาเป้นิพาเหรอใช่ไหมอาจจะใช่นะเออก็จะมีบางตัวที่ก็จะมีบางตัวนะครับที่ยังไม่เข้ามาในตัวเกมนะรอเขาอัปเดตเข้ามาเดี๋ยวรู้เลยน่าจะมีตัวอะไรใหม่ๆอีกเยอะเลยนะสำหรับ Home Sweet Home Survive นะใครที่รอก็เตรียมไว้ได้เลยนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครในอนาคตที่จะเข้ามานะ ท่านผู้ชมรอตัวไหนอยากให้ตัวไหนเข้ามานะก็รอได้นะน่าจะเข้ามาแน่ๆนะ เดี๋ยวรอเลย เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแต่ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ